เป็นแม่บ้านแคนาดานั้นก็คือต้องเตรียมแนวกินให้ลูกนะคะ <laughs> ฟังเสียงแม่พิงเอาโลดจ้าในใจนี่ฮึบๆแล้วนะคะเมื่อเขาอยู่ต่างถิ่นต่างแดนจะตีลูกก็บ่ได้ตัว สรุปแล้วก็ต้องรถโรงเรียนก็มาถึงแล้วค่ะ นี่คือรถโรงเรียนนะคะท่านผู้ชมจ้ามาเบิงชีวิตแม่บ้านแคนาดา เป็นจังไดฮัลโหลฮัลโหลสวัสดีค่ะพี่น้องป้องป่ายสู่ผู้สู่คนแม่บ้านแคนาดามาแล้วค่ะ มาบัดที่นี้นะคะ ชีวิตต่างถิ่นต่างแดน ชีวิตแม่บ้านแคนาดาเป็นจังไดจ้า ตื่นเช้ามาจ้าเห็นบอก็ต้องมาเตรียมแนวกินให้ลูกๆจ้าเห็นบ่จ้าโอ้ยแนวกินง่ายๆที่สุดนั่นก็คือทำมักกะโรนีจ้าเพราะว่าเอียงมันมีน้ำซอสของมันอยู่แล้วนะคะ แล้วก็เฮาก็ซื้อเส้นมักกะโรนีนี่นะจ้าเห็นบ่เส้นมักกะโรนีจะมีหลายแบบนะจ๊ะแต่แม่พิงเลือกอันเป็นเกลียวๆนี่จ้าเห็นบ่เพราะอะไรหลอกลูกๆจ้ะให้กิน <laughs> เพราะว่ามันง่ายแล้วก็เวลาลูกๆกินนะคะ มันแบบตื่นเต้นดีจ้ามันเป็นแบบเกลียวๆนะจ๊ะถ้ามันเป็นแบบเส้นแบนกลมๆสั้นๆนะคะ ลูกก็บ่ค่อยตื่นเต้นปานใดนะจ๊ะมื้อนี้ก็เลยเลือกเป็นแบบเกลียวๆมาทำมาเตรียมกับข้าวให้ลูกไว้กินยามมื้อเช้าแล้วก็ไปกินยามเที่ยงจ้ะอยู่แคนาดานะจ๊ะสำหรับใครที่มีลูกๆไปโรงเรียนจ้ะเป็นแม่บ้านนะคะ เป็นแม่บ้านแคนาดานั้นก็คือต้องเตรียมแนวกินให้ลูกนะคะ ไปกินที่โรงเรียนจะเป็นอาหารกลางวันนะคะ แต่เนาะบางคนก็บอกว่าถามว่าอันบ่มีอาหารกลางวันอยู่โรงเรียนบ่จ้าไม่มีจ้ะนอกจากเฮาสิสั่งนะคะสั่งให้ โรงเรียนนะคะก็สิมีหนังสือมานั่นล่ะจ้ะก็เป็นแบบว่าจะออเดอร์สั่งอาหารกลางวันเป็นพวกพิซซ่าให้กับลูกๆกินไหมนะคะสำหรับครอบครัวของแม่พิงนะคะกะบ่ได้สั่งจ้ะเลือกที่จะทำกับข้าวกลางวันให้ลูกเองนะคะ ไปกินที่โรงเรียนเองจ้ะเมนูต่อมาก็เป็นไก่นะคะ ไก่ก็ซื้อจากคอสโก้นะคะเขาเจ้าก็เฮ็ดไว้เรียบร้อยแล้วค่ะปรุงเครื่องเอียงเรียบร้อยแล้วนะคะ แค่เราซื้อจากคอสโก้มานะคะ แล้วก็มาแยกใส่ถุงซิปล็อกแล้วก็ฟรีซเอาไว้จ้าหลังจากนั้นนะคะเราก็นี่ละจ้าง่ายๆเนาะเตรียมหม้อ air fry เอาไก่ลงไปทอดในหม้อ air fry เอาไว้จ้าเนาะจากนั้นนะคะแม่พิงก็ต้องขึ้นไปปลุกลูกๆบนบ้านนะคะ <laughs> เดินขึ้นมาปลุกลูกๆบนบ้านจ้าเมื่อเข้ามาในห้องนี้นะคะบ่เจอลูกๆจ้าก็ต้องตามเข้าไปในห้องนอนใหญ่จ้ะอ่ะบัดที่นี้นะคะ เป็นยังไงคะเจอแล้วนะคะ นอนกันสองคนอยู่ในห้องนอนใหญ่บาดที่นี่หน้าที่ในการปลุกลูกๆก็คือมนุษย์แม่อย่างเรานี่แหละค่ะจังใดนะคะ ส่งเสียงแล้วก็ส่งเสียงอีกนะคะ ยังบ่ตื่นจ้ะนะคะ เห็นบ่จ้ามนุษย์แม่เนาะมนุษย์แม่อีหลีจ้าอยากมองบนจ้าต้องหายใจเข้าอึบหนึ่งอึบสองอึบสามบ่ให้อารมณ์เสียยามเช้าจ้าบอกตัวเองค่ะ บอกตัวเองทุกครั้งเลยนะคะ ต้องใจเย็นๆว่าสั้น <laughs> บ้านไหนเป็นเหมือนแม่ปิงบ้างนะคะ มนุษย์แม่จะต้องเก็บกดขนาดไหน อยากจะบอกว่า ตื่นจะลูกตื่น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 นะคะ <laughs> ฟังเสียงแม่พิงเอาโลดจ้าในใจนี่ฮึบๆแล้วนะคะเมื่อเขาอยู่ต่างถิ่นต่างแดนจะตีลูกก็บ่ได้ตัวอยู่ประเทศอันนี้นะคะโอ้ยนะคะนั่นแหละจ้าปลุกจังใดก็บ่ตื่นละบัดทีนี้ เบิ่งเอาโลดนะคะ เป็นยังไงนี่ยิ่งปลุกยิ่งนอนกอดกันละบัดทีนี้แม่เอาผ้าออกนะคะเป็นหนาวเนาะ <laughs> เบิ่งอีหลาหน่อยเบิ่งเบิ่งเบิ่งหน้าตาจ้ะแม่จะต้องอุ้มออกจากเตียงจ้ะท่านผู้ชมจ๋าเป็นจังไดชีวิต <laughs> สรุปแล้วก็ต้องอุ้มออกมาจากเตียงค่ะท่านผู้ชมจ๋าเห็นบอลูกสาวหลาจ้ะส่วนคนโตนั้นก็ปล่อยให้นางเข้าห้องน้ำทำกิจวัตรส่วนตัวเองนะคะอีกห้องนึงจ้ะต้องอุ้มลูกสาวมาอีกห้องนึงจ้ะนี่เห็นบอโอ้ยชีวิตแม่นะคะมนุษย์แม่เป็นจังไดนะคะ เหมือนแม่พิงกันบ้างไหมบ้านใดเป็นคือกันบ้างนะคะ <laughs> นี่ละจ้ะก็ต้องบีบยาสีฟันให้ลูกสาวเองค่ะนี่เห็นบอแล้วก็ให้นางฝึกแปรงฟันเองนะคะนี่ตอนเช้าให้นางฝึกแปรงฟันเองแต่ว่าถ้าก่อนนอนคุณแม่ก็จะแปรงฟันให้นะคะเพราะว่าหนูยัง6 ขวบอยู่จ้านะคะน้องออนเส้นยัง6 ขวบอยู่นะคะก็เลยจะต้องให้นางฝึกเองนะคะนั่นละจ้าให้นางฝึกล้างหน้าทำผมเองหวีผมเองแต่งตัวเองจ้ะ ต้องแต่งตัวได้เองแล้วนะคะคุณแม่ช่วยมาโดยตลอดจ้ะแต่นั่งกับเก่งจ้ะหลังจากนั้นนะคะแม่พิงก็ต้องปล่อยให้น้องออนเส้นแต่งตัวอยู่ข้างบนก่อนนะคะหลังจากนั้นแม่พิงก็นี่แหละจ้า มาต่อด้วยการเตรียมของกินให้ลูกๆยามเช้ามื้อเช้าก่อนไปโรงเรียนจ้าช่วงนี้อากาศหนาวนะคะก็เลยต้องพึ่งโอวัลตินจ้าปกติถ้าอากาศไม่หนาวนะคะก็จะให้กินนมเป็นยามเช้านะคะแต่วันนี้โอ้โหอากาศติดลบค่ะท่านผู้ชมจ้าก็เลยต้องพึ่งโอวัลตินไมโลฮ้อนๆให้ลูกๆกินนั่นละจ้าเพราะว่าอะไรเพราะว่าอากาศมันหนาวอย่างที่บอกเนาะท่านผู้ชมเนาะนั่นละจ้าหลังจากนั้นนะคะลูกสาวก็ลงมา <laughs> มาแล้วนะคะก็ให้กินโอวัลตินไมโลไปก่อนนะคะรอค่ะหลังจากนั้นแม่ก็ตักมักกะโรนีมาให้นางกินจ้ามักกะโรนีแม่พิงกะใส่กุ้งนะคะใส่กุ้งลงไปให้ลูกนะคะหรือว่าผู้ใดสิอยากใส่อยากแบบอื่นเนื้อหมูเนื้อวัวเนื้อไก่ก็ใส่ลงไปได้เลยจ้ะเนื้อปูเนื้อปลานะคะอยากใส่อะไรก็ใส่ลงไปได้เลยนะคะแต่สำหรับมื้อเช้าของพี่เบปุนะมื้อเช้านะคะเห็นบอจ้าแม่พิงก็ทำเป็นไก่ย่าง <laughs> ไก่ย่างใส่หม้อแอร์ไฟให้นางไว้กินค่ะนี่นะคะแม่พิงกะซิมโอวัลตินก่อนว่าแซ่บบอหวานไปบอหรือว่าจังไดนะคะ <laughs> ถ้าหวานไปจะต้องเติมน้ำให้อีกนิดหน่อยค่ะนี่ละจ้าพอดีบัดทีนี้หมู่กระโทรมาทางไลน์ได้บัดทีนี้วิดีโอ โอ้ยเนาะแม่พิงนะคะวิดีโอคอลมาทางไลน์นะคะก็เลยนี่นะจ้าถ้าเป็นเวลาเร่งรีบนะคะนี่โอ้ยชีวิตนะคะยุ่งยากบ่จ้า ตอนเช้าก็ต้องเฮ็ดผมให้ลูกสาวเด้ผู้ใดมีลูกสาวนะคะ ก็ต้องทำผมให้นางไปโรงเรียน มัดให้มันเรียบร้อยจ้าถ้าเฮาอยู่ประเทศไทยเฮานะคะ ลูกๆไปโรงเรียนนะคะ ลูกสาวไปโรงเรียนนี่ คุณแม่ไม่เคยทำผมให้ลูกไปโรงเรียนเลยจักเทื่อค่ะท่านผู้ชมคะตอนที่แม่พิงอยู่ไทยนั่นจ้าโอ้ยนะคะ หัวฟูไปโรงเรียนทุกมื้อนั่นนะจ้าไม่รู้สิว่าจังใดนะคะ เมื่อไปถึงโรงเรียนนะคะ คุณครูอยู่ที่โรงเรียนนะจ้าคุณครูอยู่โรงเรียนเอานะคะ บอกนิดนึงค่ะ โรงเรียนปัญญาพัฒนาการกรุงเทพจ้าท่านผู้ชมจ้าคุณครูเขาเจ้านี่เฮ็ดผมให้ลูกสาวแม่พิงทุกมื้อจ้าสวยมาจากโรงเรียนกลับมาบ้านทุกมื้อนะคะแต่ตอนเช้านี่ตื่นไปโรงเรียนนี่หัวฟูทุกมื้อจ้าคุณครูเพิ่นก็สงสัยว่าโอ้ยอีแม่นะคะอีแม่นะคะ ไม่เคยทำผมให้ลูกเลยนะคะ เพิ่นก็สิสงสารนั่นล่ะจ้า <laughs> ก็เลยเฮ็ดผมให้ลูกนะคะทำผมให้น้องออนเส้นทุกมื้อจะสวยทุกวันเลยนะคะเอาแนะนำนะคะ ผู้ใดอยู่แถวพัฒนาการจะให้ลูกๆไปเรียนนะคะ เรียนโรงเรียนอนุบาลอยู่ปัญญากระไดเด้อท่านผู้ชมจ๋าคุณครูเพิ่นเฮ็ดผมให้อันเด็กน้อยนักเรียนดีดีจ้าแล้วก็ดูแล เด็กน้อยนักเรียนดีพร้อมนำจ้าบอกต่อเด้อจ้าเด้อนะคะ ใครที่อยู่แถวพัฒนาการนะคะก็ส่งลูกๆไปเรียนโรงเรียนป่านายาก็ได้จ้านะคะกะเนาะโรงเรียนดีก็ต้องบอกต่อจ้าเอานะคะวกกลับมาจ้าท่านผู้ชมจ้าตอนนี้นะคะ ในกลุ่มกินอยู่แบบไทยในต่างแดนค่ะท่านผู้ชมจ้า <laughs> ข้าเจ้าก็ฮิตทำโรตีจ้าแม่พิงก็อยากเฮ็ดโรตีให้ลูกๆได้กินนะคะแล้วแม่พิงก็กินเองด้วยค่ะท่านผู้ชมจ้า <laughs> แม่พิงก็ไปหาซื้อแผ่นโรตีตามที่เขาเจ้าบอกนะคะ เป็นอันแผ่นอันแป้งพิซซ่านะแม่ท่านผู้ชมจ้าไปหามันผัดบะหมี่บัดทีนี้นะคะแม่พิงก็เลยลองอันซื้ออันแผ่นกลมๆนี่แหละจ้าบ่รู้ว่าเขาเอิ่นว่าอีหยังนะคะนี่แหละค่ะแม่พิงก็เลยลองมาทำดูนะคะเอ้า มันก็กินได้กินแซ่บอยู่ตัวนะคะ แต่มันก็ไม่ได้เหมือนโรตี100%เด้อค่ะท่านผู้ชมจ๋านี่แหละจ้าเอาเบิ่งเอาจ้าแม่พิงก็ใส่เนยลงไปในกระทะนะคะตั้งไฟนะคะ ไม่ต้องร้อนมากจ้ะท่านผู้ชมจ๋านี่พอเนยละลายแล้วนะคะ ใส่เนยลงไปเนยละลายแล้วก็เอาแผ่นกลมๆนี่จ้าลงไปเลยนะคะ ลงเอาไป อันนี้ละจ้าลงไปอันพลิกกลับไปกลับมานี่ตามรูปตามคลิปที่แม่พิงเฮ็ดให้เบิ่งนี่ละจ้าง่ายๆค่ะท่านผู้ชมจ๋าบ่รู้สิว่าจังใดเนาะนั่นละจ้าเมื่อมันพองเมื่อมันใกล้เหมือนจะ อันเอิ้นว่าจังไดนะคะได้พอดีเนาะท่านผู้ชมเนาะเฮาก็เอาออกนะคะ จากกระทะจ้ะนี่เฮาก็มาทำต่อแผ่นที่2นะคะ เบิ่งตามแม่พิงก็ได้เด้อนะคะ บ้านไหนอยากจะทำ <laughs> ลองเฮ็ดกินเบิ่งจ้านะคะเฮ็ดอยากอันเฮ็ดเป็นแบบแผ่นโรตีแบบคือจังบ้านเฮาเนาะใส่นมใส่ อันนมเยอะๆนั่นแหมท่านผู้ชมจ๋าใส่กล้วยนะคะใส่กล้วยลงไปนำก็ได้นะคะใครที่มีกล้วยเนาะนะคะนี่แหละจ้าอันเฮาก็อยากกินโรตีนะคะบ่รู้สิว่าจังใดค่ะก็เลยลองนะคะลองซื้อแผ่นแบบนี้มาเฮ็ดเบิ่งนะคะก็พอไปได้อยู่เด้ค่ะนะคะแก้ขัดได้อยู่ค่ะแก้ขัดแก้ความหิวความอยากได้ด้วยจ้าโอ้ยนะคะมัวแต่คุยนะท่าน <laughs> ผู้ชมจ้านี่เห็นบ่เฮ็ดไปเฮ็ดมานะคะรถสิไหม้แล้วค่ะท่านผู้ชมนี่นะคะแม่พิงก็เอาออกมาจากกระทะแล้วนะคะหลังจากนั้นแม่พิงก็จะ ตัดนะคะ ตัดเป็นแผ่นน้อยๆจ้าแล้วก็อันสิเอาโรยหน้านะคะโรยหน้าด้วยนมนะคะนี่ละจ้านมข้นเด้อท่านผู้ชมจ้านี่แม่พิงก็จะมาตัดเป็นแผ่นเล็กๆให้ลูกๆค่ะนี่ผู้ใดอันเฮ็ดตามแม่พิงกันอย่าเฮ็ดไหม้คือจังแม่พิงเด้อจ้า <laughs> แม่พิงเฮ็ดไหม้เกินไปนะคะต้องคอยดูดีๆนะคะเบิ่งไฟดีๆนำจ้านะคะนี่มันก็จะกรอบๆนะคะมันก็จะไม่เหมือนแผ่นโรตีที่เฮาซื้ออยู่ในไทยเฮาปานใดนะคะแต่มันก็แก้ขัดได้จ้านี่นะคะในเวลาที่เร่งรีบนะจ้านี่เห็นบ่นะคะแม่พิงก็ตัดนะคะพอตัดเสร็จแล้วก็เอานมมาโรยอยู่หน้ามันจ้านะคะ นี่แหละค่ะเห็นบ่เฮ็ดตามแม่พิงได้เลยจ้าเป็นเมนูง่ายๆนะคะในเวลาที่เร่งรีบยามเช้าจ้าถ้าเฮาบ่มีของหวานหลังจากลูกๆได้กินข้าวเสร็จจ้าบ่มีของหวานคิดหยังบ่ออกกันนี่แหละจ้าเฮ็ดให้กินเลยจ้า <laughs> โรตี โรยหน้าด้วยนมข้นค่ะท่านผู้ชมจ้าเอาเนาะนะคะหลังจากนั้นค่ะเดี๋ยวกลับปล่อยให้ลูกๆ enjoy ไปก่อนนะคะแม่พิงจะต้องไปเตรียมกระเป๋าให้น้องออนเส้นระบาดที่นี่นะคะส่วนพี่เบปุนั้นกะให้นางกินไปค่ะ <laughs> แม่พิงจะต้องไปเตรียมของให้น้องออนเส้นก่อนนะคะนี่เป็นอาหารกลางวันนะคะนี่กระเป๋าอาหารกลางวันจ้ะก็มีของกินนะคะใส่กระปุกค่ะกระปุกนี้เป็นกระปุกที่เก็บความร้อนค่ะเก็บความอุ่นเอาไว้ค่ะสำหรับอาหารในช่วงฤดูหนาวฤดูหิมะจ้าเนาะถ้าเฮาใส่กระปุกธรรมดานะคะอาหารมันก็สิเย็นจ้า สิเย็นแล้วบัดที่นี้ลูกก็สิบ่กินได้ถ้ามันเย็นเนาะท่านผู้ชมเนาะนี่แหละจ้าแม่พิงก็เลยต้องเตรียมเป็นกระปุกแบบนี้ให้นะคะแล้วก็เตรียมน้ำให้นางเตรียม ผลไม้เตรียมขนมนะคะ ขนมให้ลูกๆไปโรงเรียนจ้ะนี่แหละจ้ะชีวิตนะคะ <laughs> ชีวิตการไปโรงเรียนของลูกๆในแคนาดาจ้ะนี่เห็นไหมพ่อแม่จะต้องเตรียมให้เองนะคะเตรียมขนมไปให้เองนะคะส่วนในกระเป๋าลูกๆนั้นมีอีหยังแน่แม่พิงอยากจะบอกว่า บ่มีอีหยังนอกจากเศษขนมค่ะท่านผู้ชมจ๋าในกระเป๋าของลูกๆหนังสือจักเล่มนี่บ่มีเด้อนะคะหนังสือ ไม่มีเอากลับบ้านนะคะ ในโรงเรียนแคนาดาค่ะสิเป็นจังซี่ล่ะค่ะ <laughs> สบายบ่ต้องแบกหนังสือคือจังสมัยตอนที่เฮาเป็นเด็กน้อยเนาะสมัยแม่พิงเป็นเด็กน้อยนะคะหรือใครที่เป็นเด็กเนาะสมัยยุคอัน80 90เนาะท่านผู้ชมจ๋าจะต้องสะพายกระเป๋าไปโรงเรียนหนังสือเนี่ยแม่ละลายเนี่ยแม่นักกันนักโอ้ยเนาะชีวิตตอนเด็กนะคะ <laughs> คิดย้อนกลับไปแล้วก็ไตอยากหัวเจ้าของจ้าใครเกิดทันยุคแม่พิงบ้างนะคะยุค90จ้ายกมือขึ้น <laughs> แล้วมองบนจ้ะมองบนเลยค่ะท่านผู้ชมจ้าแบกหนังสือหนักๆไปโรงเรียนทุกมื้อโอ้ยการบ้านนี่ก็หลายหลายจ้านะคะแต่ในยุคปัจจุบันนี้ค่ะสำหรับที่ในแคนาดาแล้วกันนะคะบ่รู้สิว่าจังใดค่ะ <laughs> ลูกๆแม่พิงนี่บ่มีหนังสือจักเล่มจ้ากลับมาจากโรงเรียนจ้าการบ้านก็บ่มีเลยค่ะการบ้านนี่ไม่มีเลยค่ะมีแต่เล่นอย่างเดียวสงสัยนะคะแต่ก็อ่านหนังสือออกนะคะท่านผู้ชมจ๋าผลลัพธ์ของข้าเจ้านี่ดีนะคะเอาแล้วล่ะค่ะได้เวลาแต่งตัวแล้วได้บัตรที่นี่อีหลาหน่อยนะคะแม่พิงบอกให้แต่งตัวนะคะเบิ่งนางจ้ะเบิ่งเอาชีวิตแม่มนุษย์แม่นะคะ ส่วนไอเบปูก็กินข้าวแล้วอิ่มแล้วนะคะแม่พิงก็เลยให้มาทาครีมนะคะทาครีมก่อนค่ะก่อนออกจากบ้านแล้วก็ทาลิปมันจ้ะเป็นลิปมันเนาะเพราะว่าอะไรช่วงนี้อากาศหนาวนะคะอากาศมันแห้งจ้ะเดี๋ยวหน้าสิแตกปากก็สิแตกโอ้ยนะคะท่านผู้ชมจ้านี่แหละจ้าช่วงเช้าก็จะวุ่นวายแบบนี้จ้าก่อนไปโรงเรียนทุกมื้อนะคะส่วนลูกสาวนั้นบอกให้แต่งตัวเองนะคะก็ คือเก่าจ้าบอกแล้วก็ยืนอยู่ซื่อๆจ้าท่านผู้ชมจ้า <laughs> แม่มนุษย์แม่ก็ต้องมาเตรียมมาแต่งตัวให้ลูกสาวจ้าบัดที่นี่โอ้ยชีวิตนะคะนี่แหละจ้าเห็นบอนะคะสำหรับฤดูหนาวจ้าเห็นบอจ้ามันก็สิอุยุอัญะแบบนี้ละค่ะชุดในการแต่งตัวไปโรงเรียนค่ะสำหรับฤดูหนาวนะคะก็ต้องมีเสื้อกันหนาว กางเกงกันหนาวหรือว่ากางเกงกันหิมะนั่นแหละจ้าเพราะว่าประเทศที่แม่พิงอยู่นะคะก็มีแต่หิมะนะคะถ้าเป็นช่วงฤดูหนาวจ้าก็สิมีบางวันนะคะที่หิมะมันละลายแล้วค่ะแต่เราก็ต้องแต่งตัวเหมือนเสมือนว่า หิมะตกนั่นแหละจ้า <laughs> วันนี้หิมะไม่ตกนะคะท่านผู้ชมจ้านี่แหละจ้าเฮาก็บ่รู้เนาะว่าอันระหว่างวันหิมะมันสิตกหรือบ่ตกนะคะแต่ว่าถ้าเป็นฤดูหนาวชุดก็จะประมาณนี้จ้าต้องมีเสื้อกันหนาวมีกางเกงมีรองเท้านะคะแล้วก็มีหมวกมีถุงมือจ้านะคะผู้ใดสิใส่ปลอกคอไปนำก็ใส่ไปจ้านะคะถ้าใครไม่อยากใส่ก็ไม่ต้องใส่จ้าแค่นั้นนะคะ เมื่อออกมานอกบ้านจ้าท่านผู้ชมจ้าเบิงลูกสาวนะคะน้องออนเส้นก็ตื่นเต้นค่ะตื่นเต้นกับอะไรนั่งเห็นขี่เป็นขี่ของกระต่ายน้อยนะคะ <laughs> ลอนเอแลนอยู่หน้าบ้านนั่งก็ตื่นเต้นนะคะเรียกอีแม่อีแม่อยู่นั่นแหละค่ะแม่ก็ต้องรีบออกมานะคะแม่ก็ต้องใส่เสื้อกันหนาวคือกันนะคะอากาศวันนี้-2ค่ะตอนนี้-2จ้ะมากสุดก็ประมาณ 1-2 องศาจ้ะมื้อนี้นะคะวันนี้หิมะไม่ตกค่ะโชคดีนะคะท้องฟ้ากระแจ่มใสนะคะโอ้ดีใจนะคะถ้ามีแดดออกนี่ ดีใจร้ายค่ะถ้ามีแดดช่วงฤดูหนาวเนาะตั้งแต่เดือนธันวาไปฮอดเดือนพุนละจ้ามีนาพุนละนะคะ <laughs> ถ้าแดดออกมื้อใดนี่โอ้ยดีใจร้ายจ้าแล้วก็ถ้าวันไหนหิมะไม่ตกนี่ก็ดีใจร้ายนะคะวันนี้ก็หิมะไม่ตกนะคะเห็นบ่จ้ามานี่เกือบจะคนสุดท้ายแล้วจ้าน้องออนเซ็นค่ะท่านผู้ชมจ้าส่วนพี่เบปูนั้นแล่นไปก่อนแล้วจ้านี่เบิ่งเอาหน้าตาอีแม่เป็นจังใดท่านผู้ชม <laughs> มนุษย์แม่ที่แท้ทรูอีหลีจ้าเบิ่งเอาจ้าหน้าก็บ่ทันล้างแปรงตะฟันเห็นบ่จ้าโอ้ยสภาพนะคะเหมือนซอมบี้เลยค่ะท่านผู้ชมจ้า <laughs> นี่ละค่ะ แม่พิงก็ต้องมาส่งลูกๆนะคะเดินมาส่งลูกๆตรงป้ายรับส่งนักเรียนค่ะ นี่เห็นไหมนะคะ เพื่อนๆก็ได้ยืนรอเบิดแล้วจ้าเป็นคนสุดท้ายตลอดเลยนะคะสำหรับน้องออนเซ่นจ้านั่นนะคะ <laughs> รถนักเรียนโอ้ยรถโรงเรียนค่ะ รถโรงเรียนก็มาถึงแล้วค่ะ นี่คือรถโรงเรียนนะคะท่านผู้ชมจ้านะคะ เด็กๆก็ต้องเอิ้นมาจังไดคะต่อแถวขึ้นรถค่ะ นี่นะคะ เมื่อส่งลูกๆเสร็จแล้วนะคะแม่พิงก็ต้องย่างกลับบ้านค่ะ เบิ่งเอาสภาพแม่พิงจ้ะสภาพตอนเช้านี่โอ้ยเป็นตาย้านหลายนะคะ <laughs> ธรรมชาติกับทุกคนขาเนาะนะคะ ลูกสองแล้วเด้นะคะ40ต้นๆแล้วค่ะท่านผู้ชมนี่ อากาศตอนเช้าวันนี้นะคะแม่พิงก็ดีใจนะคะ เพราะว่าอะไรมันแดดออกเนาะแต่ก็มีลมลอยๆวีๆมาค่ะ แล้วก็อากาศตอนนี้ติด-2ค่ะ ถามว่าหนาวไหมตอบได้เลยว่าหนาวมากนะคะ เบิ่งเอาจ้าสภาพมือของแม่พิงค่ะ <laughs> มือของแม่พิงนี่เหี่ยวหลายค่ะท่านผู้ชมจ้านั่นละจ้าโอ้ยดีใจค่ะ ดีใจหลายที่มีแดดนะคะ แต่ก็บ่รู้ว่ามันสิมีแดดฮอดจักโมงนะคะ แต่ถ้าแดดออกนี่ต้องรีบนะคะ รีบออกมาตากแดดเลยค่ะท่านผู้ชมจ๋านี่ก็คือเป็นภารกิจยามเช้านะคะ ตื่นเช้ามาเตรียมของเตรียมลูกไปโรงเรียนค่ะ หน้าที่มนุษย์แม่แม่บ้านแคนาดาจ้านี่นะคะ เมื่อแม่พิงมาถึงบ้านแล้วจ้าก็ต้องมาเตรียมเจ้าของนั่นละจ้า <laughs> ทำงานบ้านต่อไปละบัดที่นี้นะคะ เมื่อถึงเวลารับลูกๆค่ะ ก็ต้องไปรับลูกๆจ้านี่เห็นบ่จ้าอันนี้ได้เวลารับลูกๆแล้วนี่ละจ้าบัดที่นี้ได้เวลาไปรับลูกๆแล้วนะคะ เห็นไหม วันนี้แม่พิงไปช้านิดนึงนะคะรถมาส่งเร็วจ้ารถโรงเรียนมาส่งเร็วนะคะ นี่ละจ้า <laughs> บัดที่นี้แม่พิงก็ต้องย่างมารับลูกสาวจ้าลูกชายไปก่อนหน้านี้แล้วนะคะ เบิ่งน้องออนเซนจ้ากว่าสิฮอดบ้านจ้าท่านผู้ชมจ้าตอนนี้นะคะหิมะกำลังสิตกไปปล่อยๆนะคะพระอาทิตย์กำลังสิตกดินจ้าเบิ่งเอาโลดจ้านี่สภาพเห็นไหมนะคะแม่พิงบอกแล้วว่าหิมะมันก็สิตกนะคะ <laughs> บ่รู้มันสิตกยามใดนะคะ นี่เห็นไหมนะคะเฮาต้องเบิ่งพยากรณ์อากาศดีๆนะคะท่านผู้ชมจ้าต้องเบิ่งตลอดนะคะต้องเช็คตลอดค่ะ นี่นะคะ เบิ่งเอาโลดอีหลาหน่อยเบิ่งนะคะหิมะตกกะเอาอันปากไปโตงไปรับไปล่องรับหิมะตกลงมาเบิ่งเบิ่งนางค่ะ ความขี้เล่นความสนุกสนานของนางบัดทีนี้เบิ่งเอาหมู่นี่ไปฮอดบ้านเบิดแล้วนะคะ นางยังบ่ทันได้ฮอดบ้านเลย เบิ่งเอาจ้า <laughs> ชีวิตมนุษย์แม่นะคะ แม่บอกว่าให้รีบเดินนางก็นั่นแหละจ้ายังเล่นอยู่คือเก่านั่นแหละจ้าเป็นทุกมื้อจ้าถ้าหิมะตกนะคะ นี่ โอ้ย หิมะกำลังตกแล้วลมกำลังพัดวีวีมาแล้วนะคะนี่โรงเรียนหนุ่มๆโรงเรียนคาทอลิกอะกำลังสิกลับบ้านค่ะท่านผู้ชมเห็นบอนี่นี่นี่ค่ะ เอาเนาะบัดที่นี้นะคะแม่พิงจะต้องขอลาแล้วเด้อนะผู้ใดเข้ามากะแม่พิงก็ขอฝากในเด้อจ้า อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้แม่พิงได้เด้อจ้า แล้วก็ขอขอบคุณทุกการติดตามจากทุกๆท่านด้วยนะคะ คลิปนี้แม่พิงจะต้องขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ